ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับเมืองทองและบุรีรัมย์การท่าเรือ สี่แบงคอกคว้าไม่ทันแต่มีข่าวลือออกมาเลยครับว่าทางด้าน บีจี เจรจาลงตัวคว้าเจริญศักดิ์ไปเสริมทัพซีซั่นใหม่เลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเจ้าเทเจริญศักดิ์วงกรครับได้ออกมาเปิดเผยครับว่าได้เจรจาลงตัวพร้อมเป็นสมาชิกใหม่กับเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยครับโดยคาดว่าค่าตัวไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทในขณะเดียวกันครับแฟนบอลสมุทรปราการซิตี้เริ่มที่จะเซ็งเลยครับตัวดีถูกขายหมดโอกาสขึ้นกลับมาไทยลีกในปีหน้าอย่างลิบหลี่เลยครับอย่างไรก็ตามครับประเด็นนี้ครับต้องให้เครดิตเว็บไซต์สยามสปอร์ตกันด้วยครับเมื่อภายหลังจากที่ทีมสมุทรปราการซิตี้ตกชั้นลงไปเล่นในไทยลีกสองเป็นที่เรียบร้อยครับมีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับนักเตะในทีมว่าใครจะโดนซื้อไปบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าเทเจริญศักดิ์วงกรที่เพิ่งหายจากการบาดเจ็บกลับมาเล่นได้ดีจนเป็นที่หมายปองของเหล่าทีมสโมสรต่างๆมากมายที่อยากได้เลยครับแต่ล่าสุดครับข่าววงในครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าเจ้าเทเจริญศักดิ์วงกรได้ตัดสินใจไปเป็นสมาชิกใหม่ของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยครับแม้ว่าจะยังไม่เปิดเผยค่าตัวแต่คาดว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทอย่างแน่นอนและขณะเดียวกันครับแฟนประกาศเริ่มออกมาเซ็งเกี่ยวกับอนาคตวันข้างหน้าที่จะกลับมาสู่ไทยลีกครั้งความหวังแทบจะหมดเพราะทีมเริ่มขายตัวดีออกไปหมดแล้วแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันที่หนองบัว พิชญ เอฟซีกันหน่อยครับเมื่อทางด้านอกีนาโดเตรียมที่จะลาพญาไก่ชนเตรียมโยกซบน้องใหม่ในไทยลีกสองเลยครับ โดยอย่างไรก็ดีครับถือเป็นซีซั่นที่หนองบัว พิชญ เอฟซีครับสร้างมูลค่าทีมและตัวนักเตะอย่างมากเลยทีเดียวหลังจากที่จบอันดับที่หกของตารางซึ่งเกือบมีลุ้นได้ที่สี่เพื่อไปเล่น เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม รอบเพลย์ออฟเป็นครั้งแรกของสโมสรอีกด้วยแต่ว่ามีผู้เล่นบางรายครับที่อาจจะไม่ได้ไปต่อกับทีมหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านอามานี อกีนาโดกองหลังทีมชาติฟิลิปปินส์เลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านอกีนาโดครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่พญาไก่ชนไม่เลือกที่จะต่อสัญญาออกไปแต่ก็ใช่ว่าไม่มีทีมสนใจเซ็นเตอร์ฮาล์ฟที่เคยผ่านรายการสำคัญทั้งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและทางด้านเอเชียนคัพรอบคัดเลือกมาแล้วอีกด้วยครับเพราะในตอนนี้ครับมีทีมน้องใหม่ในไทยลีกสองที่มีเป้าหมายต้องการเลื่อนชั้นภายในปีเดียวกำลังพูดคุยกับเจ้าตัวอยู่ด้วยแหละครับโดยทั้งนี้ครับสโมสรดังกล่าวครับก็ได้แสดงความสนใจมาตั้งแต่ยังไม่จบฤดูกาลที่ผ่านมาครับได้ทำการเจรจาเรื่องของสัญญาที่จะได้รับและค่าเหนื่อยต่อเดือนไปบ้างแล้วครับและคาดว่าทุกอย่างจะไม่มีปัญหาพร้อมที่จะเปิดตัวในสัปดาห์หน้าซึ่งทีมเองก็จะมีการปรับปรีซีซั่นในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ครับเพื่อตามความฝันในการเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดหนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรอีกด้วยแหละครับและสำหรับทางด้านอามานี อกีนาโดครับเจ้าตัวผ่านการค้าแข้งมาแล้วมากมายครับทางด้านโลยูล่า เอฟซี ตามด้วยของทางด้านโกดบูเซบู เอฟ ซี เซเลสนิกรอส เอฟ ซี รวมถึงเคยถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางด้านเปรัง เอฟ ซี ทีมดังในลีกมาเลเซียก่อนจะโยกมาเล่นในกับตราด เอฟ ซี ครับโดยศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ แต่ทว่าไม่สามารถช่วยทีมให้รอดพ้นจากการตกชั้นได้ก่อนจะย้ายมาอยู่กับหนองบัว พิชญ เอฟ ซี ในซีซั่นล่าสุดที่เพิ่งปิดฉากไปและกำลังจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของทีมน้องใหม่ในไทยลีกสองนะครับคงต้องติดตามกันต่อไปครับว่าจะเป็นทีมไหนแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ลำพูน วอริเวอร์หรือราชันโคขาวกันหน่อยครับเตรียมที่จะต่อสัญญากับปราการหลังชาวฝรั่งเศสเพื่อเตรียมลุยศึกไทยลีกนะครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านลำพูน วอริเวอร์ครับเตรียมที่จะประกาศมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางด้านอาลี ซิสโซโก้แบ็กซ้ายตัวเก่งของทีมเพื่อเตรียมสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับแข้งวัย สามสิบสี่ ปีครับถือเป็นกำลังสำคัญในการช่วยให้ทัพราชันโคขาวคว้าแชมป์ไทยลีกสองและคว้าตั๋วเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จและสำหรับทางด้านอาลี ซิสโซโก้ครับเจ้าตัวก็เคยติดทีมชาติฝรั่งเศสหนึ่งนัดและถือเป็นแบ็กซ้ายระดับแนวหน้าของยุโรปในระหว่างที่ค้าแข่งกับ เอฟ ซี ปอร์โต โอลิมปิกลียง บาเลนเซีย ก่อนที่ลิเวอร์พูลครับจะยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาล สองพันสิบสาม ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับทางด้านแอสตันวิลล่าและย้ายทีมอีกครั้งไปค้าแข่งในลีกตุรกี สี่ฤดูกาลและยกกลับไปร่วมทีมบ้านเกิดที่ฝรั่งเศสอย่างทางด้าน เอฟ เอ เอส บัวในปี สองพันยี่สิบ นี่แหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ทางด้านพีรพงศ์กันหน่อยครับออกมาโพสต์ขอบคุณหลังเกมส่งท้ายในบ้านกับกระต่ายแก้ว บีจี ปทุมยูไนเต็ดเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับมิดฟิลด์วัย สามสิบเจ็ด ปีครับเจ้าของฉายาเจ้าชายกระต่ายแก้วอย่างทางด้านพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์ครับได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวผ่านสื่อโซเชียลส่วนตัวหลังเกมที่ทำได้หนึ่งประตูในนัดส่งท้ายกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเกมที่เปิดลังเอาชนะชลบุรี เอฟ ซี ไปสี่ประตูต่อหนึ่งในศึกลิเวอร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ สามสิบ เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยครับ ซึ่งอย่างไรก็ดีครับตลอดการค้าแข้ง ยี่สิบเอ็ด ปีบนเส้นทางสายลูกหนังครับทางด้านเจ้าชายกระต่ายแก้วครับก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณทุกคนเลยครับว่าชีวิตทำให้เราได้เป็นเพื่อนกันแต่ฟุตบอลทำให้เราได้เป็นพี่น้องกันขอบคุณทุกช่วงเวลาที่แสนพิเศษขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนผมมาโดยตลอดขอบคุณแฟนบอล บีจี ทุกท่านเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านพิชิตพงศ์ครับขออภัยครับทางด้านพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์เริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับนครปฐม เอฟ ซี ในปี สองพันหนึ่ง ก่อนจะย้ายไปเล่นในกับธนาคารกรุงไทยในปี สองพันเจ็ด และย้ายเข้าสู่ลังบางกอกกล๊าส เอฟ ซี หรือ บีจี ปทุมยูไนเต็ดปัจจุบันในปี สองพันเก้า ก่อนจะอยู่ยาวกับทีมจนถึงฤดูกาล สองพันสิบแปด โดยระหว่างนั้นครับก็ได้มีการโดนปล่อยยืมตัวไปบ้างไปค้าแข่งกับสโมสรอื่นบ้างและสุดท้ายครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับเจ้าชายกระต่ายแก้วก็ได้กลับมาสู่รังพร้อมปิดฉากเส้นทางลูกหนังกับทีมเป็นที่เรียบร้อยครับ โดยที่นาทางด้านพีรพงศ์พิชิตโชติครับลงเล่นในศึกไทยลีกไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบหก นัดยิงไปถึง สิบ ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์พร้อมทั้งเคยคว้าแชมป์ไทยลีก สอง สมัยกับเชียงรายยูไนเต็ดและ บีจี ปทุมยูไนเต็ดในปี สองพันสิบเเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด และคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ในปี สองพันสิบสี่ อีกด้วยเลยครับและขอเส้นทางต่อไปข้างหน้าของพี่พีรพงศ์ขอโชคดีเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ